สวัสดีค่ะมาพบกับน้องปาล์ม Channel นะคะเนื่องจากช่วงนี้นะคะฝนตกหนักนะคะ มะนาวของแม่หนูนะคะ ก็เลยแตกใบค่ะงามนะคะ นี่ค่ะ งามนะคะ แม่น้องปาล์มนะคะ ก็เลย คิดทำตอนยอดมะนาวค่ะทำตอนยอดมะนาวนะคะ ทิ้งไว้1 เดือนนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันทำกันเลยค่ะ
อันนี้ก็คือจะปลูกลงกระถางใช่ไหมคะ
อันนั้น ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำมียังไงบ้างคะ
ใส่ดินลงไปแล้วก็ขุดนะคะ แล้วก็ เอาน้ำมะนาว
เอามะนาวเนื้อมะนาวที่ตอนไว้
ค่ะ เอาไปใส่
ค่ะ
แล้วก็
กบดิน
ค่ะกบดิน กบกบ กบ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตัวแบบที่น้องปาม ทำกับแม่นะคะนี่
อันนี้ปลูกไว้กี่ต้นแล้วคะเนี่ย
ปลูกไว้6 ต้นค่ะอันนี้รวมอันนี้อีก7 ต้นค่ะ
รวมเป็น7ต้นนะคะ
ค่ะ
ทิ้งไว้สักพักรากเขาก็จะเดินเต็มกระถางใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
แล้วเราค่อยเอาไปปลูกลงดินอีกทีนึงเนาะ
ใช่ ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต้องอย่าลืมเลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่กด subscribe
ให้ Palmy Chanel ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ